คิดถึงบ้านไหมอ่ะ ปีใหม่ไม่กลับเหรอ
เดี๋ยวม้าก็ขึ้นมาแล้วธันวา
ก็ถามคิดถึงบ้าน
ไปกลับบ้านไหมอะปีใหม่
เดี๋ยวค่อยกลับ
ปีใหม่น่าจะได้กลับ
เสียดายเนาะไม่ได้ไปเที่ยวใต้กับเขาด้วยเลย
ทัวร์ใต้
ทัวร์ใต้
แปลกเนอะเขาน่าจะเอาไบค์ไปใต้นะ
ไม่ว่างไงเขาบอก
จะไปว่างไหม จะไปว่าง
ไบค์ว่าง
ไปบ้านนะ
เออก็ว่าง
ใครไม่ว่างวะ
ไม่รู้
ทำไมเอาไบค์ไปเหนืองง
ไปติดลี
ไปเห็นไป หนีเรียนเยอะแล้วไง
เดี๋ยวขาดเรียนเยอะ
อ๋อดีแล้วจะได้เรียนมั่งเนาะ
เออ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็
เออต้องเรียนบ้างเกรงใจเพื่อน
ไม่หมายความว่าอาทิตย์ที่แล้วน่าจะให้เรียนไงแล้วอาทิตย์เนี้ย ไปแทน
โอ้ยไม่รู้
เพลงพี่ว่านเพราะชอบ
สองโลก เพลงนั้น ของเพลง พี่ว่านตลกอ่ะเพิ่งเคยเห็นพี่ว่านร้องเพลงบนเวที
เป็นไงบ้างอ่ะ
ตลกดีพี่ว่าน
เป็นไงไม่รู้
เดินออกมาต้องก้มออกมานะ
เขินเหรอ
ไม่เป็นมุกไง โดนครูที่เป็นอาจารย์ที่เป็นตุ๊ดอะกรี๊ด ขึ้นไปวิดพื้นอยู่บนเวที
แต่ใต้เด็กน่าจะไอ้นี่นะ
สนุก
แต่เมื่อวาน
แต่วันเนี้ย
วันเนี้ยโอเคเมื่อวานไม่เลย ไบค์ไป4 วันไม่เจอแบบนั้นเลย
ไม่กรี๊ดเลยเหรอสุราษฎร์
เงียบ
ในเมืองโรงเรียนอะไร
สุราษฎร์เงียบ
ที่สุราษฎร์อะ
เทพมิตรปะ
เทพมิตร
เทพนิมิต
เทพมิตร
อุ้ยรู้จักด้วยเหรอ
อุ้ยแขนแขนแขน
ทำไมแข่งบาส
แข่งบาสแน่เลย
แพ้ แพ้แต้มเดียว
คู่แข่งใช่ไหมคู่แข่ง
จำได้เลย
อ๋อ
แต่เงียบ
วันนี้แบบอาชีวะปากพนังเสียงดังอยู่
เทพมิตร
มีน้องที่อะไรคุระบุรีอะไรนะบอกว่าอยากให้พี่ไบร์ทไปโรงเรียนเขาอีก
ใครอะ
คุระบุรีอะไรวะพิทยาคม
พังงาไง
เอ้ยไม่มีแฮชแท็กเกิดขึ้นเยอะแยะเลยเนาะ
ยอมแล้วทูลหัวเคยอ่านเจอป่ะ
อยากมี ยอมแล้วทูลหัวอยากมีผัวเป็นพี่ไบค์อย่างเงี้ย
ฮะ มีด้วยเหรอ
เออ
โรงเรียนที่สอง
เรียกพี่ไบค์ไม่ถนัดเรียก
โรงเรียนที่สองอ่ะ
สวรรค์สวรรค์
ที่รักได้ไหม
ที่
อนันต์อะ
สวรรค์อนันต์น่ะสวรรค์ของพี่ไบร์ทอ่ะ
สวรรค์ของ
โรงเรียนที่สองเรียนมากอะ
ไม่เคยเห็น
ยอมแล้วทูลหัว
ตอนแรกอะตอนก่อนที่จะมีคอนเสิร์ตอะเขาบอกเขาไม่รู้จักใครเลยเออพอหลังจากมีคอนเสิร์ตปั๊บทวิตหาไบค์ทั้งวันเลย
ใช่คนที่ทวิตเพลงทวิตเพลงทวิตเพลงนั่นปะ ทวิตเนื้อเพลงไอ้เรื่อยๆปะ
ทวิตเฟอร์ไบอะไร
ไม่เห็น
โอ้ยยุงกัด
อะไรนะ
มีก็หลังจากนั้นก็ทวิตหาไบตลอด คนอะไรมาพูดยืนฉี่หน้าเวทียังน่ารักเลย
ปวดฉี่ เออแล้วได้ปวดมาก
ตกลงไม่ได้ฉี่เลยใช่ไหม
แล้วได้ฉี่ที่ไหนปั๊ม
ขี่แล้ว
ปั๊ม
ปวดจริงว่าตอนนั้น
ปวดดิ
ปวด อยู่ในรถอ่ะ
แล้วทำไมยังเต้นสดกับปิดกับปอยได้เข้าฝืนเลย
ฮะ
ก็กระปริบ
กระปริบกระปรอย
ยังเต้นกับปิดกับปอยได้มันอยู่เลย อันไว้
เขาให้อยู่แต่ในรถตู้ไงออกไม่ได้
อ๋อตอนอาทิตย์นั้นเหรอ
แต่เด็กโรงเรียนนี้แซ่บมากเลยเนาะ พุ่งเข้าหาจนพี่แท็กต้องเป็นคน
ไม่ใช่แต่เด็กนะครูก็เหมือนกัน
โรงเรียนเด็กเรียนไงเด็กเรียน
นครสวรรค์น่ะหนุกสุด
โรงเรียนแรกกันเหรอ
ไม่ใช่
ไม่
โรงเรียนที่สอง
ที่สองมาสุโขทัย
สวรรค์ของไบร์ทโรงเรียนที่
อ๋อสวรรค์เหมือนกัน
สวรรค์
สอง
สวรรค์ของไป
อนันต์ สวรรค์อนันต์วิทยา
เออเวทีสูงอ่ะ โรงเรียนที่สอง สุโขทัยใช่
ยอมรับเป็นหัว
ใช่
อยากมีผัว
อยากมีผัวเป็นพี่ใบ
ไม่แต่สุดท้ายก็สนุกนะชอบ
ใครไม่ไปอ่านแฮชแท็ก
ชอบชอบในสุดท้าย
สุดท้ายก็ดี
สาธิตอะเหรอ
ชอบพอโดนพี่โบ๊ทกระทำชำเราบ้าง
ไม่รู้สึกว่าเด็กก็โอเคอ่ะ
ที่ขึ้นไปเต้นบนเวทีอะเนาะเขาขึ้นไปเยอะนะ
ใช่ใช่ก็ไบร์ทเป็นคนบิ้วเลยอะตอนจบอะ แต่อันที่สามพี่ไม่ได้ดูอะมันเป็นไงเหรอ
อันที่สามไม่เท่าไหร่
เขาเป็นไงก็ถ่ายอย่างเดียว